ເອົາ ເຈົ້າເບິ່ງນະ ບ່າວໂບ້ຢາກເຮັດຫ້າງສັບພະສິນຄ້າກໍໄດ້
ບ່າວโบ้ก็ลืมคิดในส่วนนั้น
ຢາກເຮັດຄອນໂດກໍໄດ້ ຢາກສ້າງໂຮງຮຽນກໍໄດ້
โอ้โห
ແຕ່ວ່າດ້ວຍຄວາມທີ່ເພິ່ນມີຢູ່ແລ້ວ ເພິ່ນບໍ່ຈຳເປັນເຮັດອັນນັ້ນກໍໄດ້.
อันนี้ก็จะเป็นสไตล์บ่าวแจ๊บนะครับ คือจะเข้าไปพูดคุยก่อนนะครับ เพื่อจะทำคลิปวิดีโอนะฮะ ตอนนี้เห็นรถปั่นดินนะครับ รถกำลังปั่นดินพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นกก็เต็มทุ่งนาเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ตามมารยาทของบ่าวแจ๊บนะ จะไปขออนุญาตก่อนเนาะพี่น้อง ขออนุญาตเจ้าของพื้นที่ก่อนนะครับ เพื่อจะถ่ายคลิปนั้นๆ นี่คือไปลามาไหว้สไตล์บ่าวแจ๊บเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ มื้อนี้จะได้เห็นรถนะครับ รถก็ถือว่ารถที่อีหยังล่ะ บ่าวโบ้ก็บ่ฮู้หรอกพี่น้องเอ๋ยนะ เป็นรถที่เพิ่นกำลังปั่นดินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ปั่นดินในทุ่งนา ที่เราเห็นก็จะเป็นตอฟาง ฟางข้าวเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ฟางข้าวที่อยู่กลางทุ่งนาที่เราเห็นนะครับ แล้วฟางข้าวเนี่ยครับจะกลายเป็นแบบนี้พี่น้องเอ๋ย โอ้ บ่น่าเชื่อนะครับว่ารถเนี่ยปั่นดินนะครับ ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกและเป็นเทื่อแรกของชีวิตบ่าวโบ้นะที่ได้เห็นเนี่ยฮะ อาจจะบอกเลยว่านวัตกรรมหรือว่าแนวคิดของคนไทยนะ คนไทยคือจะไม่หยุดนะฮะ ไม่หยุดการพัฒนา นี่เลยครับ คนไทยไม่หยุดจริงๆ แม้แต่เป็นชาวนานะฮะ จะมีหัวคิดนะฮะ จะมีแนวคิดที่ประดิษฐ์และสร้างสรรค์ดัดแปลงพี่น้องเอ๋ยนะ ขนาดต่างประเทศเนี่ยเพิ่นยังอยากได้แรงงานเนี่ย แรงงานไทยนะ เพื่อจะไปเฮ็ดงานอยู่ที่ประเทศเพิ่นเนาะ ที่บ่าวโบ้เคยเบิ่งคลิปหลายๆ คนเนาะ ที่ไปเฮ็ดงานอยู่ ว่าจะเป็นเกาหลีนะครับ หรือว่าดูไบนะฮะ หรือว่าแถวๆ ยุโรปก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นไปเฮ็ดสวน หรือว่าเฮ็ดใช้แรงงาน หรือว่าเป็นวิศวะนะฮะ หรือว่าเป็นพนักงานเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมักจะเลือกคนไทยก่อนนะฮะ หรือว่าแรงงานไทยก่อนเป็นอันดับแรก เพราะว่าคนไทยอย่างที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ มีแนวคิด มีหัวคิดประดิษฐ์นะฮะ ดัดแปลง นี่เลย รถนะฮะ รถที่เป็นเหมือนจะเป็นรถไถนานะฮะ แต่บ่แม่นนะฮะ เหมือนรถปั่นเนาะพี่น้องเนาะ เสียงรถก็จะดังมากนะฮะท่านผู้ชมครับ เสียงรถเข้าในคลิปบ่าวโบ้นะ ขออนุญาตทุกท่านนะครับ รับชม แล้วก็ให้ข้อมูลนะครับ บอกสอนบ่าวโบ้นะครับ เพื่อการเรียนรู้นะฮะ เพื่อแนวทางในการไปนำใช้ในชีวิตในอนาคตนะครับ เพื่อมีผู้คนอยู่ทางบ้านบ่าวโบ้นะครับ รับชมคลิปเนาะพี่น้องเนาะ จะได้เป็นแนวทาง เป็นเหมือนตีนตะขาบพี่น้องเอ๋ยนะ ว้าว น่าจะเป็นการดัดแปลงของคนไทยนะท่านผู้ชมครับ ของคนไทยที่นำรถมาเพื่อจะเอามาใช้กับการเกษตรนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องครับนะฮะ ตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ทุ่งนานะครับ บ่าวโบ้สนใจนะฮะ บ่าวโบ้เป็นคนลาวเนาะพี่น้องเนาะ ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนลาวนะครับ เห็นแบบนี้นะครับ สนใจนะฮะ อยากจะบันทึกคลิปไว้นะฮะ เอาไปฝากพี่ฝากน้องบ่าวโบ้นะฮะ อยู่ทางบ้านว่านี่ประเทศไทยนะ นี่คือชาวนาไทยนะฮะ ชาวนาไทยจะมีสิ่งที่เป็นแนวคิดนะฮะ สร้างสรรค์เนี่ย ประดิษฐ์สิ่งที่บอกไว้เลยว่าทุ่นแรงงานเนี่ย เพื่อเพิ่มผลผลิตเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลย มาแล้ว มาแล้วนะ โอ้โห จากมุมนี้ครับท่านผู้ชมครับนะฮะ จะเห็นได้ว่าตรงกลางนะฮะ อย่างที่บ่าวโบ้เกริ่นไปก่อนหน้าเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นเหมือนฟางข้าวนี่ฮะ ฟางข้าวนี่ครับ เพิ่นเก็บเกี่ยวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โดยการใส่รถเกี่ยวข้าวนี่ฮะ หลังจากนั้นเพิ่นจะเหมือนเอารถ เหมือนมีตีนตะขาบเนี่ย เหมือนรถปั่นดินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ คลิปวิดีโอนี้นะฮะ บ่าวโบ้ถ่ายทำนะฮะ อยู่เลียบทางด่วนนะฮะ มุ่งหน้าไปทางด่านทับช้างนะฮะ ไปบางนาเนาะพี่น้องเนาะ ถือได้ว่าจุดนี้บ่าวโบ้อยู่ในเขตปริมณฑลของกรุงเทพฯ เนาะพี่น้องเนาะ อาจจะบอกได้ว่าทันสมัยก็ว่าได้เด้พี่น้องเอ้ยนะ นี่ดินที่ปั่นออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอฟางจะหายไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ยนะ กลายเป็นเศษปุ๋ยนะฮะ กลายเป็นจุลินทรีย์นะฮะ หรือว่ากลายเป็นอาหารก็ว่าได้เนาะพี่น้อง อาหารของพืชนะครับ นี่ ลดการเผาดินนะฮะ ลดการเผาหญ้านะฮะ ลดการทำลายหน้าดินนะฮะ เฮ็ดให้การหมุนเวียนของต้นข้าวนะกลายเป็นปุ๋ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่แหละคือสิ่งที่รัฐบาลไทยสนับสนุนนะฮะ ลดการเผานะฮะ เพื่อบ่ให้เป็นคาร์บอนนะฮะ บ่ให้เป็นฝุ่น PM เนาะพี่น้องเนาะ
เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด บ่าวโบ้ เป็นจั่งใดนี่
โอ้โห
สบายดี สบายดี สบายดี
สบายดีบ่าวแจ๊บ
โอ้
บ่เคยเห็นเลยเนี่ย
กรุงเทพฯ เด้บ่าวโบ้ กรุงเทพฯ เด้ได
ปริมณฑล
ปริมณฑลบ่
ปริมณฑลส่ำกรุงเทพฯ เด้
อันนี้มันเขตพื้นที่กรุงเทพฯ เด้
แม่นบ่
แม่น
โอ้
เพราะว่าไอ้ปทุมอยู่ตรงนั้นเอง
แม่นบ่ บ่าวแจ๊บ
แม่น
นี่เลยพี่น้องเอ๋ยนะ
เพราะว่าเข้าไปหั้นหน่อยหนึ่ง พญาสุเรน
อ๋อ แม่นบ่
บ่าวน้อยอยู่
อันนี้บ่าวแจ๊บเด้เนี่ย
สบายดีเด้อ สวัสดีนะครับทุกคน
เจ้าคือมักเห็น เจ้าคือมักเบิ่งเนี่ยบ่าวแจ๊บ
บ่ ปกติอะ เจ้าสิพาข้อยไปต่างจังหวัด ไปถ่ายอยู่ต่างจังหวัดแม่นบ่ บรรยากาศแบบนี้ มื้อนี้อยู่ในกรุงเทพฯ ข้อยเห็นแล้วข้อยอดใจบ่ได้เนาะ ไปขออนุญาตลุงเพิ่นเมื่อกี้ มาขอถ่ายคลิป ขออนุญาตถ่ายนำเพิ่น ก็หนึ่งเห็นนกอันนี้ข้อยมักขนาด
โอ้
ตายเบิ่งเลย
บ่าวแจ๊บมักนก
บ่าวโบ้
ว่า
มาถ่ายไป เอฟซีบ่ว่าว่า อ้าว ใช่ว่าเจ้ามีกรุงเทพฯ เจริญ มีไร มีห้าง มีหยัง อันนี้คือมีนา สิว่าดิ
โอ้ ก็ย้อนว่ากรุงเทพฯ นะ กรุงเทพฯ มีพื้นที่ที่กว้างใหญ่ มีพื้นที่ที่กว้างใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ พื้นที่กรุงเทพฯ ปึ๊บ เพิ่นน่ะจะเฮ็ดแบ่งพื้นที่เฮ็ดนาข้าว
โอ้
และข้าวเพิ่นก็ถือว่าบ่ได้ขนส่งไกลจากต่างจังหวัดมากรุงเทพฯ นะ บ่าวแจ๊บนะ แล้วผลผลิตเพิ่นก็จะมีราคาที่แตกต่างกันเด้
โอ้
ນະ ບ່າວແຈັບນະ.
ດຽວເຈົ້າລອງຄິດນະ ບ່າວໂບ້
ວ່າ
ຖ້າມີພື້ນທີ່ຂະໜາດນີ້ໃນກຸງເທບ ເຈົ້າຄິດວ່າເພິ່ນຄືຫຍັງ? ເພິ່ນຄືອະພິມະຫາເສດຖີບໍ່ເຈົ້າວ່າ?
ໂອ້ໂຫ.
ເອົາ ເຈົ້າເບິ່ງນະ ບ່າວໂບ້ ຢາກເຮັດຫ້າງສັບພະສິນຄ້າກໍໄດ້.
ບ່າວໂບ້ກໍລືມຄິດໃນສ່ວນນັ້ນ.
ຢາກເຮັດຄອນໂດກໍໄດ້ ຢາກສ້າງໂຮງຮຽນກໍໄດ້.
ໂອ້ໂຫ.
ແຕ່ວ່າດ້ວຍຄວາມທີ່ເພິ່ນມີຢູ່ແລ້ວ ເພິ່ນບໍ່ຈຳເປັນເຮັດອັນນັ້ນກໍໄດ້. ບ່າວແຈັບຄິດວ່າເພິ່ນໜ້າຊິມັກທາງນີ້.
ອໍ ນີ້ໆ ພີ່ນ້ອງນະ ເປັນຢ່າງທີ່ບ່າວແຈັບວ່າອີ່ຫຼີເນາະ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. ຄິດເບິ່ງນະ ຖ້າພື້ນທີ່ຂະໜາດນີ້ເນາະ ບ່າວແຈັບເນາະ ຢູ່ກຸງເທບນະ ເປັນມູນລະຄ່າເທົ່າໃດ?
ສຸດໆໄປເລີຍອະ.
ໄປ
ແລ້ວລຽບຕົງທາງດ່ວນນີ້ນະ ຕົງນັ້ນ ຕົງທາງດ່ວນນີ້ນະ ບ່າວໂບ້ຈະເບິ່ງນີ້ນະ ມໍເຕີເວນະ ຕົງນັ້ນນະ.
ໂອ້ໂຫ ແມ່ນໆ ບ່າວແຈັບ ແມ່ນໆໆໆ ແຕ່ສິ່ງທີ່ບ່າວໂບ້ເຫັນນະ ບ່າວແຈັບນະ ນົກນີ້ນະ ບ່າວແຈັບນະ ບໍ່ຢ້ານແທ້ ບ່າວແຈັບ ບໍ່ຢ້ານຄົນແທ້ ບ່າວແຈັບ.
ເພິ່ນຊິຢ້ານແນວໃດ ຄົນໄທເພິ່ນຈະເບິ່ງກະລອກ ຈະເບິ່ງທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ເພິ່ນລ້ຽງ ເພິ່ນມີຄວາມເມດຕາ ເພິ່ນບໍ່ບຽດບຽນທຳມະຊາດ ຈັ່ງວ່າຢູ່. ຄວາມບໍ່ບຽດບຽນເນີ້ຍ ສັດເລັກສັດນ້ອຍກໍສຳຜັດໄດ້ເດ້ວ່າຄົນໃຈດີ.
ອໍ ເນາະ
ບໍ່ຢ້ານ
ຖ້າຄົນທຳລາຍເນາະ ແມ່ນ ຖ້າຄົນແກ້ງນະ ຖ້າຄົນເຮັດອີ່ຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ທີ່ບໍ່ດີ ນົກຈະບໍ່ຢູ່ນຳເດ້ ບ່າວແຈັບເນາະ. ຫຼືວ່າສັດກໍຈະບໍ່ຢູ່ ເຂົາບໍ່ເຂົ້າມາໃກ້ເດ້. ບອກກັນເລີຍວ່າສັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ນົກນີ້ເປັນ ອາດຈະບອກກັນວ່າຕົວກຳຈັດສັດຕູພືດອີກຢ່າງໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫອຍຈັ່ງຊີ້ນະຮະ ນົກຈະກິນຫອຍນະຮະ ຫອຍເປັນສັດຕູຮ້າຍຂອງນາເຂົ້າ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ໂຫ ນົກ ພີ່ນ້ອງ ນົກ.
คือเห็นแล้วก็บอกได้เลยว่าทึ่งนะฮะ รถดำนาไทยก็ได้เห็นแล้วนะฮะ รถเกี่ยวข้าวก็ได้เห็นแล้วท่านผู้ชมครับ นี่คือรถพรวนดินนะครับ หรือว่ารถปั่นดินนะฮะ สุดยอดนะฮะ สุดยอดแนวคิดของคนไทยนะฮะ ย้อนไปเมื่อหลายสิบปีพี่น้องเอ๋ยนะ จะไม่มีแบบนี้เนาะพี่น้อง จะมีแต่ไถนาด้วยควายนะครับ ใช้ควายไถนา นี่ เสร็จแล้วพี่น้องครับ แป๊บเดียวนะฮะพี่น้องครับ นาท่งบักใหญ่ นาท่งบักใหญ่ เพิ่นไถแป๊บเดียวนะครับ ว้าว คลิปนี้หวังว่าหลายคนคงได้เห็นนะฮะ และได้รับชมว่ารถปั่นดินนะครับ เป็นยังไงนะครับ บ่าวโบ้เองก็บอกได้ว่าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ นึกว่าเพิ่นใส่รถไถในการไถนาท่งบักใหญ่ขนาดนี้ นี่คือรถปั่นดินนะฮะ บอกได้เลยว่ารถแบบนี้นะ น่าจะเป็นรถที่ดัดแปลงจากแนวคิดของคนไทยนะครับ โอ้โห นกพี่น้องเอ๋ยนะ ป๊า สิ่งที่มีชีวิตนะฮะ ไม่กลัวคนนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคนทำลายสิ่งที่มีชีวิต สิ่งที่มีชีวิตก็บ่อยากเข้ามาใกล้แน่นอน เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ จะไปอีกทุ่งนาทุ่งหนึ่งแล้วเนี่ยฮะ รวดเร็วนะฮะ อย่างที่บ่าวโบ้เกริ่นไปก่อนหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่มผลผลิตนะฮะ ลดต้นทุนนะฮะ ลดแรงงาน สุดยอดครับ สุดยอด นี่เลย อันนี้คือรถปั่นนานะครับ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวครับ สวัสดีครับ ไอ้รถคนไทยใช่ไหมฮะ
นี่รถคนไทย
คนไทยทำเอง
อู่ยิ่งเจริญ
โอ้ ยิ่งเจริญ โอ้โห
ไม่ได้เป็นแม่
รถปั่นนานะครับ นี่เลยครับ และนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะพี่น้องครับ รถปั่นนานะครับ อันนี้คือนาที่ปั่นแล้วเสร็จแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ พี่น้องครับ พี่น้องครับ เป็นเรื่องราวดีๆนะฮะ และก็ประโยชน์ที่บ่าวโบ้นำมาเสนอเนาะพี่น้องเนาะ คือเราจะเห็นรถปั่นนานะฮะของคนไทย เป็นรถที่ผลิตเองด้วยฝีมือของคนไทย มันสมองของคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ บอกได้เลยว่าประเทศไทยนี้สุดยอดพี่น้องเอ๋ยนะ ไม่แพ้ชาติใดในโลก อาจจะบอกได้เลยว่าล้ำหน้ากว่าในโลกก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ บางคนอาจจะมองข้ามนะฮะการทำนาด้วยการใช้รถที่จะประดิษฐ์ด้วยมันสมองและแนวคิดและอะไหล่ของคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ด้านหลังของบ่าวโบ้นี่เลย โอ้ พี่น้องเอ๋ย โอ้โห มาแล้วพี่น้องครับ มาแล้ว มาแล้วครับ รถปั่นนาพี่น้องเอ๋ยนะฮะ กำลังปั่นนาเนาะพี่น้องเนาะ แล่นมาแล้วนะฮะ โอ้ เชื่ออีหลีพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีประเทศไทยเนาะ คือบอกไว้เลยว่านะฮะ มีหลายๆอย่างนะฮะ ที่หลายๆคนที่ยังบ่เคยเห็นนะฮะ และที่หลายๆคนยังบ่เคยมาสัมผัส อย่างเช่นบ่าวโบ้มื้อนี้นะครับ ว้าว บ่าวแจ๊บนะฮะ เพิ่นอยู่บนรถปั่นนาเนาะพี่น้องเนาะ ไปสอบถามคนที่กำลังขับรถอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่าวโบ้เองก็จะฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่มักและชื่นชอบในการนำเสนอของบ่าวโบ้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้ด้วยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องครับ สวัสดีครับ ว้าว